ตำรวจเตรียมรับมืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยวันเสาร์จัด สามสิบสี่ กองร้อยดูแลสถานการณ์พลตำรวจตรีปิยะ ตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงการในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนว่าจะใช้กำลัง สามสิบสี่ กองร้อยหรือประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย นายดูแลการชุมนุมที่จะจัดขึ้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนจัดขึ้นพร้อมกัน สาม กลุ่มส่วนการวางสิ่งกีดขวางพลตำรวจตรีปิยะเผยว่าจะใช้แนวของตำรวจเป็นแนวป้องกันเท่านั้นและยังไม่วางสิ่งกีดขวางอย่างไรก็ตามพลตำรวจตรีปิยะยังไม่ยืนยันว่าจะใช้หรือไม่ใช้รถฉีดน้ำสลายการชุมนุมเหมือนวันที่ สิบหก ตุลาคมและ แปด พฤศจิกายนแต่กล่าวว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์หากการชุมนุมสงบเรียบร้อยก็จะไม่ใช้แต่ถ้ามีเหตุรุนแรงก็ต้องยับยั้งการกระทำต่างๆพลตำรวจตรีปิยะกล่าวถึงการนำรถประจำทางขสมก.มากีดขวางการชุมนุมว่าก่อนหน้านั้นตำรวจประสานงานขอความร่วมมือกับขสมก.แล้วเพราะเป็นหน่วยงานรัฐด้วยกัน